สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .4 ทุกคน วันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาภาษาไทย กับคุณครูวิจิตรา นักเรียนแต่ละคนพร้อมแล้วใช่ไหมคะ พร้อมแล้วเราไปเรียนกันเลยค่ะ นักเรียนมากระตุ้นสมองก่อนเรียนกันก่อนนะคะ มาอ่านประโยคพร้อมๆกันนะคะ ประโยคแรก ฉันใส่เสื้อสีเขียว ประโยคที่สองสุนัขวิ่งเร็ว ประโยคที่สามคุณพ่อนอนดึก ประโยคที่สี่ฉันกินมะม่วงเปรี้ยว ประโยคที่ห้าน้องตื่นสาย ประโยคที่หกคุณแม่ชอบกินขนมหวาน นักเรียนเรามาสังเกตคำที่ขีดเส้นใต้นะคะ นักเรียนลองมาสังเกตคำที่ขีดเส้นใต้จากประโยคนะคะ คำแรกสีเขียว คำที่สองหวาน คำที่สามเร็ว คำที่สี่สาย คำที่ห้าดึก คำที่หกเปรี้ยว นักเรียนลองสังเกตนะคะ คำเหล่านี้เรียกว่าคำอะไรคะ เก่งมากค่ะ คำเหล่านี้เราจะเรียกว่าคำวิเศษ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องคำวิเศษนะคะ นักเรียนมาดูความหมายของคำวิเศษนะคะ คำวิเศษคือคำที่ทำหน้าที่ขยายคำนาม คำสรรพนาม คำกริยา หรือคำวิเศษด้วยกัน เพื่อให้ได้ใจความชัดเจนยิ่งขึ้น คำวิเศษมักจะอยู่หลังคำที่นำมาขยายนะคะ คำวิเศษมีอยู่ด้วยกันหลายชนิดนะคะ แต่ระดับป .4 เราจะเรียนแค่2ชนิดเท่านั้น ชนิดที่1คือ คำวิเศษบอกลักษณะ ก็คือลักษณะวิเศษ ชนิดที่2คือคำวิเศษบอกเวลา ก็คือการละวิเศษ นักเรียนมาดูชนิดแรกนะคะ คือวิเศษบอกลักษณะ อ่านว่า ลักษณะวิเศษ คือคำวิเศษบอกลักษณะต่างๆ ลักษณะหมายถึง สิ่งสำคัญที่ให้เราสังเกตได้ ลักษณะวิเศษมีหลายลักษณะนะคะ ลักษณะแรกก็คือบอกชนิด เช่น ชั่ว ดี แก่ หนุ่ม สาว ชนิดที่สองบอกสี เช่น เขียว แดง เหลือง ฟ้า ลักษณะที่สามคือบอกขนาดนะคะ เช่น เล็ก ใหญ่ โต แคบ กว้าง ลักษณะบอกสันฐานนะคะ เช่น กลม แบน แฟบ รี ต่อไปลักษณะบอกกลิ่นนะคะ เช่น หอม ฉุน เหม็น อับ ต่อไปนะคะ ลักษณะบอกรสนะคะ เช่น หวาน จืด เค็ม เปรี้ยว เผ็ด ลักษณะบอกอาการนะคะ เช่น เร็ว ช้า ว่องไว ลักษณะบอกความรู้สึกนะคะ เช่น ร้อน หนาว เย็น แข็ง ลักษณะบอกเสียงนะคะ เช่น ดัง เบา ก้อง เพราะ มาดูชนิดที่สองนะคะ วิเศษบอกเวลา อ่านว่า การละวิเศษ หรือกาละวิเศษ ซึ่งอ่านได้สองแบบนะคะ คือคำวิเศษที่บอกเวลา ตัวอย่างคำ เช่น เช้า สาย บ่าย เย็น ค่ำ มืด ดึก อดีต ปัจจุบัน โบราณ อนาคต เดี๋ยวนี้ นักเรียนมาดูหน้าที่ของคำวิเศษนะคะ เมื่อใช้คำวิเศษ ขยายคำนาม คำสรรพนาม คำกริยา และคำวิเศษด้วยกันแล้ว ทำให้ประโยคมีความชัดเจนยิ่งขึ้น จริงหรือไม่ มาดูตัวอย่างกันเลยนะคะ มาดูคำวิเศษขยายคำนามนะคะ คำนามก็คือคำที่เรียกชื่อ คน พืช สัตว์ สิ่งของ และสถานที่ มาดูประโยคแรกเลยนะคะ คนกินผลไม้ คนแก่กินผลไม้ นักเรียนมาดูความแตกต่างนะคะ คำที่เพิ่มมาคือคำว่าอะไรคะ เก่งมากค่ะ คือคำว่าแก่ แก่ขยายคำนาม คำนามคืออะไรคะ คน ถูกต้องค่ะ ประโยคต่อไปนะคะ แม่ใส่เสื้อ แม่ใส่เสื้อสีแดง คำที่เพิ่มมาคือคำอะไรคะ คำว่าสีแดง สีแดง ขยายคำอะไรคะ ขยายคำนาม คำนามคือคำว่าอะไรคะ เสื้อ เพราะฉะนั้นคำว่าแก่และสีแดง เราจะเรียกว่าคำวิเศษนะคะ คำวิเศษที่ขยายคำสรรพนามนะคะ คำสรรพนามคือคำที่ใช้แทนคำนาม มาดูตัวอย่างประโยคนะคะ พวกเราช่วยกันทำงาน พวกเราทั้งหมดช่วยกันทำงาน จากประโยคนี้คำที่เพิ่มมาคือคำว่าอะไรคะ คำว่าทั้งหมด ซึ่งเป็นคำวิเศษที่ขยายคำสรรพนาม ขยายคำว่าอะไรคะ พวกเราถูกต้องค่ะ อีกประโยคนะคะ ขอให้ท่านมีความสุข ขอให้ท่านทั้งหลายมีความสุข คำที่เพิ่มมาคือคำว่าอะไรคะ ทั้งหลาย ขยายคำสรรพนามคือคำว่าอะไรคะ ถูกต้องค่ะ คำว่าท่าน ซึ่งคำว่าทั้งหมดทั้งหลาย คำเหล่านี้จะเป็นคำวิเศษนะคะ ต่อไปนะคะคำวิเศษขยายคำกริยา คำกริยาก็คือคำที่แสดงอาการกระทำของคำนามนะคะ มาดูประโยคค่ะ น้องร้องไห้ น้องร้องไห้เสียงดัง คำที่เพิ่มมาคือคำว่าอะไรคะ เสียงดัง ขยายคำกริยาคำว่าอะไรคะ ร้องไห้ เก่งมากค่ะ ดูอีกประโยคนะคะ นกบิน นกบินสูง คำที่เพิ่มมาคืออะไรคะ คำว่าสูง ขยายคำกริยา คือคำว่าบิน ถูกต้องค่ะ เพราะฉะนั้นคำว่าเสียงดัง สูง คำเหล่านี้เราเรียกว่าคำวิเศษนะคะ มาดูนะคะ คำวิเศษขยายคำวิเศษ คำวิเศษก็คือคำที่ทำหน้าที่ขยายคำ มาดูตัวอย่างประโยคนะคะ ฉันวิ่งเร็ว ฉันวิ่งเร็วมาก คำที่เพิ่มขึ้นคือคำว่าอะไรคะ คำว่ามาก ขยายคำวิเศษคือคำว่าอะไรคะ คำว่าเร็ว ถูกต้องค่ะ อีกประโยคนะคะ รถเมล์วิ่งช้า รถเมล์วิ่งช้าเหลือเกิน คำที่เพิ่มมาคือคำว่าอะไรคะ คำว่าเหลือเกิน เป็นคำวิเศษขยายคำว่าอะไรคะ คำว่าช้า ถูกต้องค่ะ ซึ่งคำว่ามากกับคำว่าเหลือเกิน คำเหล่านี้เราเรียกว่าคำวิเศษนะคะ
กิจกรรมร่วมด้วยช่วยคิดนะคะ พร้อมแล้วใช่ไหมคะ พร้อมแล้วไปดูข้อ1เลยค่ะ ดอกมะลิมีกลิ่นหอม คำวิเศษคือ จับเวลานะคะ 1 2 3 มาดูเฉลยเลยค่ะ หอม ถูกต้องค่ะ หอมเป็นคำวิเศษที่บอกลักษณะวิเศษนะคะ มาดูข้อ2ค่ะ ฉันมาโรงเรียนสาย คำวิเศษคือ จับเวลานะคะ 1 2 3 มาดูเฉลยค่ะ คำว่าสายถูกต้องค่ะ สายเป็นวิเศษที่บอกเวลานะคะ ต่อไปข้อ 3 นะคะ วันนี้อากาศร้อน คำวิเศษคือ จับเวลาค่ะ 1 2 3 หมดเวลาค่ะ เฉลย ร้อน ถูกต้องค่ะ ร้อนเป็นลักษณะวิเศษนะคะ มาดูข้อ 4 ค่ะ คุณยายพูดเสียงดัง คำวิเศษคือ จับเวลานะคะ 1 2 3 หมดเวลาแล้วค่ะ เฉลย คำว่าเสียงดัง เสียงดังเป็นลักษณะวิเศษนะคะ ต่อไปมาดูข้อ 5 นะคะ คุณตาตื่นแต่เช้า คำวิเศษคือ จับเวลานะคะ 1 2 3 หมดเวลาแล้วค่ะ ดูเฉลยพร้อมๆกัน คำว่าเช้า ถูกต้องค่ะ เช้าเป็นวิเศษที่บอกเวลานะคะ ต่อไปข้อ 6 เลยค่ะ แม่กินขนมหวาน คำวิเศษคือ จับเวลาค่ะ 1 2 3 หมดเวลาแล้วนะคะ ดูเฉลยพร้อมๆกันค่ะ ถูกต้องค่ะ หวานเป็นคำวิเศษที่บอกลักษณะวิเศษนะคะ ต่อไปข้อ 7 นะคะ ฉันชอบปากกาสีเขียว คำวิเศษคือ จับเวลาค่ะ 1 2 3 หมดเวลาแล้วนะคะ ดูเฉลยค่ะ ถูกต้องค่ะ สีเขียวเป็นคำวิเศษที่เป็นลักษณะวิเศษนะคะ ต่อไปข้อ 8 ค่ะ ฉันเรียนพิเศษทุกวัน คำวิเศษคือ จับเวลาค่ะ 1 2 3 หมดเวลาแล้วนะคะ ดูเฉลยพร้อมๆกันค่ะ ถูกต้องค่ะ ทุกวัน ทุกวันเป็นคำวิเศษที่บอกเวลานะคะ มาดูข้อ 9 เลยนะคะ พี่ชอบกินอาหารเผ็ด คำวิเศษคือ จับเวลาค่ะ 1 2 3 หมดเวลาแล้วนะคะ มาดูเฉลยค่ะ เผ็ด ถูกต้องค่ะ เผ็ดเป็นคำวิเศษที่บอกลักษณะนะคะ ต่อไปข้อ 10 นะคะ ข้อสุดท้ายค่ะ เขาแสดงละครเย็นนี้ คำวิเศษคือ จับเวลาค่ะ 1 2 3 หมดเวลาค่ะ เฉลย คำว่าเย็นนี้เป็นคำวิเศษที่บอกเวลานะคะ เป็นยังไงบ้างคะ เราเรียนคำวิเศษจบลงแล้วนะคะ นักเรียนจำหน้าที่ของคำวิเศษได้ไหมคะ ไม่ได้ไม่เป็นไรนะคะ ฟังอีกรอบค่ะ คำวิเศษคือคำที่ทำหน้าที่ขยายคำนาม คำสรรพนาม คำกริยา และคำวิเศษด้วยกัน เพื่อให้ได้ใจความละเอียดยิ่งขึ้นนะคะ คุณครูมีใบความรู้ ให้นักเรียนได้ศึกษาเพิ่มเติม เมื่อศึกษาเพิ่มเติมเสร็จแล้ว อย่าลืมทำใบกิจกรรมส่งคุณครูด้วยนะคะ วันนี้หมดเวลาแล้วค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีนักเรียนทุกคนค่ะ